สวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนนี้คือผมอยู่ที่ สวนสาธารณะอบจเชียงใหม่อยู่นะครับ ทุกคนเห็นวิวดอยสุเทพไหมเพื่อเป็นการยืนยัน <laughs> นะฮะทุกคนครับวันนี้ผมมา ดูเขาเตรียมสถานที่นะครับ สถานที่ลอยกระทงประจำจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ประจำปี หกแปด นะฮะทุกคน เนี่ยนะฮะทุกคนดูนี่คือลานอบจนะ ปกติจะเป็นลานกว้างๆนะครับ สถานที่ตรงนี้เขาจะจัดงานอะไรต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นงานฤดูหนาว นะฮะงานประกวดสาวงามนางสาวเชียงใหม่อะไรจะประจัดอยู่ที่นี่นะฮะงานดอกไม้ ฤดูหนาวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะจัดที่นี่นะครับ ทุกคน เรียกก็เรียกได้ว่าเป็นลานกิจกรรมของ เชียงใหม่เลยก็ว่าได้นะครับ เสียงเครื่องบิน นะฮะให้ดูเครื่องบิน เนี่ยนะฮะก็คือแบบร้านค้าร้านขายเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ ส่วนหนึ่งอ่ะจะอยู่ด้านนั้นนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งอ่ะทุกคนที่เขาเปิดให้จองให้ลงทะเบียนอ่ะทุกคนดู โอ้โห แบบ สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ ไปถึงแบบสนามฝั่งโน้นเลยนะ ผมไม่อยากคิดอะว่ามันมันมีกี่ล็อกกี่ช่วงกี่เต็นท์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่อยากคิดเลยนะฮะ คือแบบตอนนี้เจ้าหน้าที่อะไรต่างๆเขาก็เร่งปรับ พื้นถนนอยู่นะครับ ฉีดน้งฉีดน้ำนะฮะ นี่คือบริเวณด้านหน้านะฮะทุกคน นี่คือบริเวณด้านหน้า นะครับ ที่จอดรถสะดวกสบายนะครับ ด้านนี้นะฮะก็คือจะติดกับถนน ถนนที่ คันคลองนะครับ คันคลองเชียงใหม่แม่ริมอ่ะนะฮะ ตรงนี้นะก็จะเป็นแบบ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ แล้วก็ไปทางนี้ก็คือจะเป็นหอประชุมเอ๊ะ สนามกีฬาเจ็ดร้อยปีนะครับ ผ่านไปเรื่อยๆก็จะเป็นกองพันสัตว์ต่างอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะเป็นแยกแม่ริมแล้วนะครับ เป็นแยกดอนแก้วนะฮะ ทุกคน เขากำลังปรับถนน อยู่นะครับ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่แบบมา เตรียมความเรียบร้อยนะครับ ด้านนี้ก็คือจะเป็นแบบ ชิงช้าม้าหมุนนะฮะของน้องๆหนูๆดูทุกคน นะขนาดผมแบบยืนเดินอยู่เนี่ย ผมเดินมาผมยังแบบรู้สึกว่าแบบมัน กว้างมากๆเลยนะ ตรง ตรงข้างหลังเนี่ยจะมีเวทีด้วยนะครับ เวทีในที่นี้ก็ไม่รู้นะว่ากิจกรรมเขาจะแบบ ประมาณไหนนะครับ ดูทุกคนดูเต็นท์อะไรต่างๆนะฮะเดี๋ยวพอเดี๋ยวพอพาดูตรงนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะพาเขาไปดู บึงที่เขาจะใช้ลอยกระทงนะทุกคน นะฮะก็มาอัปเดตให้เห็นกันนะครับว่าอบจเชียงใหม่เขาจัดงานลอยกระทงเนี่ยเขา จัดไปถึงไปถึงไหนแล้วนะฮะเพราะว่าอีกไม่กี่วันนะทุกคน นี่นะครับ ชิงช้าม้าหมุนนะ พวกน้องๆหนูๆปลาโป่ง รถราง มีหมดเลยนะครับ มีอันนั้นไหมอะ อะไรอะที่มันเป็นบ้านบ้านลมบ้านยางอะไรต่างๆอะ บ้านลมบ้านยางอะเออ นะครับ ก็มาอัปเดตให้เห็นกันนะทุกคน ก็คงแบบ เนี่ยเนาะ ด้านนี้ก็คือจะเป็นเวทีนะเวทีนะครับ ด้านเนี้ย จะเป็นเวที ก็ เวที รำเริมอะไรต่างๆ ก็จะอยู่ตรงเนี้ยประกงประกวดอะไรก็จะอยู่ประมาณเนี้ย อืม แต่เต็นท์เนี่ยแบบยาวเหยียดเลยทุกคน ยาวเลยนะฮะ ไฟเฟยอะไรต่างๆโหไม่ต้องห่วงนะฮะ สถานที่ตรงเนี้ยแบบกว้างมากๆเลยฮะ คือเขาจัด งานกิจกรรมอะไรต่างๆนะฮะที่เกี่ยวที่แบบไอเนี่ยเขาก็จะมาจัดแถวนี้นะฮะ งานบุปผชาติ งานฤดูหนาว งานประกวดอะไรต่างๆนะฮะ เขาก็จะมาจัดตัวเนี้ย แต่ผมมีภาพความทรงจำครั้งหนึ่งที่ผมเคยมางานฤดูหนาวทุกคน มันไม่ค่อยมีคนไทยมาเลย <laughs> มีแต่ต่างชาติมา มีแต่ต่างชาติมา ผมไม่ได้ว่าอะไรนะ คือแบบบัตรประมาณเท่าไหร่สามสิบบาท นะครับ บัตรสักสามสิบบาทมั้ง นะฮะ แล้วก็มีมีต่างชาติก็มาเยอะเลยนะครับ ต่างชาติในที่นี้ก็แบบ ดูดูดูรู้รู้ได้เลยนะฮะว่าเขาเป็นต่างด้าวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เยอะมากคนไทยไม่ค่อยมี แต่ตรงนี้พัก แต่แบบ แบบเนี้ยนะ ก็คงจะมีคนไทยเข้ามาบ้างแหละนะฮะ นี่นะฮะตรงนี้ผมยืนอยู่ที่ เต็นท์ของกองพยาบาล นะครับ อยู่ตรงกลางเลยนะฮะ ดูเต็นท์พ่อค้าแม่ขายนะฮะเขาก็จัดให้เป็นล็อกเป็นล็อกนะฮะ เขาคงจะเปิดให้มีการจองไปแล้วล่ะทุกคน คงจะเปิดให้มีการจองไปแล้ว นะฮะ เพราะว่าเหมือนวันนั้นผมไปถ่ายที่เทศบาลฟ้าห้ามนะฮะเขาก็ เปิดให้จองไปแล้วนะฮะแล้วก็เมื่อวานเทศบาล ป่าตันแถวบ้านท่อเขาก็ประกาศแล้วนะฮะว่า ให้ไปจองล็อกการค้าการขายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ละสถานที่นะฮะเขาก็จะจัดให้ อืมแล้วราคาก็อยู่ผมได้ยินที่เขาประกาศนะ ก็คือ ล็อก ต่อล็อกเนี่ย อ่าสองวันสามร้อยเอ้ยสามวันสองร้อยนะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ นี่นะครับ สองสามวันสองร้อยเอ๊ะเขามีถึงสามวันเลยเหรอ ก็คงจะมีก่อนวันงานด้วยเนาะ อืมแถววัดบ้านท่อนะฮะเขาประกาศมาเมื่อวาน นะฮะ นี่แบบเต็นท์เนี่ย นี่คือล็อกสำหรับคนเดินนะ ซ้ายขวา ซ้ายขวาก็คือเป็น เสียงเครื่องบิน ซ้ายขวาก็คือเป็นร้านค้านะฮะ ซ้ายขวาก็คือเป็นร้านค้า ตรงนี้ตรงกลางสำหรับคนเดินนะฮะทุกคน นี่นะฮะ ตรงกลางก็เป็นช่องสำหรับคนเดิน นี่คือแถวข้างๆนะครับ แล้วอีกแถวหนึ่งตรงนี้ทุกคน คือแบบพ่อค้าแม่ขาย พ่อค้าแม่ขายว่าซั่น พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยผมว่าแบบต้องเต็มอ่ะ เต็ม นี่คืออีกแถวหนึ่งนะฮะ แล้วที่จอดรถก็ไม่ต้องห่วงนะ สะดวกสบายนะทุกคน ที่จอดรถ สามารถแบบเขาเนี่ยจอดในโซนศูนย์ราชการก็มีที่จอดนะทุกคน หรือว่าด้านของเส้นคันคลองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็จอดได้นะฮะ โอ้โห กว้างมาก กว้างใหญ่มากทุกคนนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูบึงที่เขาใช้ อ่า เขาใช้ลอยกระทงอ่ะ อ่า บึงที่เขาใช้ลอยกระทงอ่ะ เดี๋ยวจะพากัน เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูนะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้ก็คือผมอยู่บริเวณทางเข้าแล้วนะครับ นี่นะฮะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ นี่คือทางเข้านะฮะ ทางเข้าแบบบึงน้ำนะฮะ ทางเข้าบึงน้ำ เอ่อ รู้สึกว่าจะมีสาม สามบึงสี่บึงนะฮะ ตอน ตอนเย็นๆเนี่ย คนเขาก็ชอบมาวิ่งออกกำลังกายกันนะครับทุกคน ดูทุกคนดูต้นไม้ เหมือนเขาจะมีการปรับปรุงสถานที่อะไรต่างๆด้วยนะครับ มีการปรับปรุงสถานที่อะไรต่างๆ ดูต้นไม้นะฮะ ต้นก้ามปูเนี่ยแบบคุมดินแบบสามต้นสี่ต้นเนี่ย หญ้าแทบไม่เกิดเลยนะฮะ ตรงนี้ก็เหมือนมีเขาปรับสถานที่อะไรต่างๆนะฮะ เนี่ยนะฮะ เหมือนจะเอาดอกไม้มาลงอ่ะทุกคน เหมือนจะเอาดอกไม้มาลงอ่ะ แล้วที่ที่ตรงเนี้ยมันเคยมันจะต้องแบบโอ้โหจัดงานหลายงานนะฮะ ไล่มาตั้งแต่นี่เลยลอยกระทง แล้วงานบุปผชาติ งานฤดูหนาว ประกวดประกงประกวดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แถวนี้หมดเลยนะครับ ตรงสนามเนี่ยหมดเลยนะครับ อืม เนี่ยทุกคนเหมือนเขากำลังเตรียมสถานที่อยู่ เตรียมที่แบบจะลงดอกไม้ เพราะว่าตอนนั้นนะที่ผมมายัง เอ่อ ยังไม่ได้รื้อทำเลยนะฮะ ยัง ตรงนี้ยังเป็นแบบลานดินอะไรอยู่เลย ตรงนี้สงสัยแบบทำเป็น รูปเกือกม้าทางขึ้นให้คนเดิน นะฮะ นี่นะฮะ ในส่วนของบึงนะครับ บึงที่จะใช้ลอยกระทงนะฮะ นะครับ นี่คือบึง บึงตรงนี้จะติดถนน เอ่อ เชียงใหม่แม่ริมเลยนะครับ ด้านเส้นขันคอกนะครับ นี่ก็คือ จะเป็น ลานหญ้านะฮะ ก็เหมือนที่ผมบอกอะ ถ้าเขาควบคุม ควบคุมไม่ให้ ไม่ให้คนเดินผ่าน นะฮะ ไม่ให้คนเดินผ่านมันก็จะไม่เป็น หญ้าเขาก็ไม่ตายนะฮะทุกคน ถ้าไม่ให้คนเดินผ่านเนาะ อืม คือน่าจะจัดให้เป็นแบบ เป็นโซนอะทุกคน เป็นโซนว่าเออตรงนี้เดินผ่านได้ ตรงนี้ ห้ามเดินผ่านสนามหญ้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ไม่งั้นอะหญ้าเนี่ยเริ่มเริ่มตายแล้วทุกคน เริ่มตายแล้ว เริ่มเป็นทางเดิน เป็นเส้นทางเดินของ คนไปแล้วนะครับ นะฮะ ที่จริงผมเคยเข้ามาถ่ายแล้วแหละ ตรงมุมนั้นนะฮะ ก็คือจะเป็นโซนคาเฟ่นะฮะ คาเฟ่ใต้ต้นไทรนะครับทุกคน ตอนเย็นบรรยากาศดีนะฮะ แดดร่มลมตกแล้วก็ มีคนแบบ มาวิ่งออกกำลังกายนะฮะ แดดร่มลมตกมาวิ่งออกกำลังกายกัน เนี่ยตอนผมมาตอนนั้นนะเขายังไม่ได้ปรับปรุง ก็เนี่ยผมถึงบอกว่าแบบ มันหญ้ามันตายคนเขาเดินลงไปเหยียบเขาเลยต้องทำใหม่ แต่จริงๆถ้า มีระบบการจัดการอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
On my skin,
หญ้าไม่ตายนะ นะฮะเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงโน้นกัน
hair.
นะครับ
Wildflowers dance like they don't care.
ตรงเนี้ยตอนนี้ผมยืนอยู่ตรง บริเวณใต้ต้นไทรนะทุกคน
Colors explode.
ผมพูดผิดไม่ใช่ต้นไทรต้นโพ นะครับ ดูใบดีๆแล้วนะฮะ ใต้ต้นโพนะครับ แล้วก็มีการประดับพงประดับไฟนะ ผมว่าตอนกลางคืนต้องแบบสวยแน่เลยนะทุกคน แล้วก็จะมีคาเฟ่อยู่ใต้ต้นโพนะฮะทุกคน มีจุดนั่งเล่นอะไรต่างๆ โอ้โห ลมเย็นดีมากเลยนะฮะ คือผมเคยมาถ่ายให้ดูแล้วแหละนะฮะ แต่ก็โอ้มีพื้นที่ที่เขากำลังจะปรับปรุงมีการประดับประดาไฟอีกนะด้านนั้นนะ นะครับ เอาดินลงน่าจะแบบ มี โครงการเอาดอกไม้เอาอะไรลงนะฮะ นี่นะครับ อยู่ด้านนี้โอ้โหวิวดอยด้านนี้แบบสุดยอดเลยนะทุกคน วิวดอยด้านเนี้ย นี่นะครับในโซนข้างหลังนะฮะก็คือแบบจะมี บึงน้ำนะครับ บึงน้ำซึ่งมีรั้วรอบขอบชิดนะเขาคงไม่ให้ลงมั้ง นะฮะแต่ก็คงมีการ ให้จัด ลอยกระทงแหละ นะครับเป็นบางจุดอะที่เขาให้ลงได้โอ้โหช้างสูงมากเลยทุกคน ช้างสูงมากๆเลยประมาณตึกสองชั้นอะนะฮะ นี่นะครับด้านนั้นก็มี ถนนล้อมรอบเลยนะครับ บึงอะนะฮะแล้วก็จะมีรั้ว นะครับตรงนี้ก็คือเป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะที่ แบบคนเขามากันนะฮะทุกคน ตรงนี้นะฮะ เป็นลาน เป็นลานหญ้านะครับ แล้วก็จะมองเห็นวิวดอยนะฮะตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ พาเดินดู ไม่ได้เอาร่มมาด้วยเดี๋ยววันนี้แดดแบบ แดดตอนเที่ยงอ่ะทุกคน นะฮะ ในสระเนี่ยโอ้มีหงส์มีห่าน เรียกอะไรห่านปะน่าจะห่าน นี่นะฮะ ห่านดำๆอ่ะห่านเนาะ นะครับ นี่คนดู
Wildflowers dance like they don't care.
วิวนี้ แบบเป็นอีกจุดหนึ่งซึ่งคนชอบมาถ่ายรูปอ่ะนะครับ อีกจุดหนึ่งซึ่งคนชอบมาถ่ายรูปอ่ะจุดนี้
The world feels new.
สวยนะฮะเห็นวิวดอยด้วยนะครับไม่เห็นรถวิ่งไปวิ่งมาด้วยนะฮะ
Nature's heartbeat shining through.
ก็มีน้องๆเข้ามาแบบถ่ายรูปนะฮะ
Golden rays and petals bright,
ด้านนี้ก็เนี่ยฮะน้องห่านน้องหง
chasing dreams in morning light, laughing winds and skies so blue.
นะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปตรงนู้น คือแบบสรุปแล้วเดินอ้อมเลยทุกคน
Sunlit bloom, I'm alive with you.
นี่ตรงนี้คือผมเดินเข้ามาแล้วนะครับ เดินเข้ามาแล้วถึงจุดที่ จะขึ้นไป เหมือน อ่าฝายน้ำล้นเป็นคูของฝายน้ำล้นคันคู ของเขานะฮะ
Sings back.
มองย้อนกลับไปก็คือจะเป็น ถนนเดินเข้ามาแบบเนี้ยทุกคน นี่นะฮะ
Nothing lacks.
Every step
ก็เดินขึ้นตรงนั้น
the earth sings back
วันนี้เดินมาแล้วนะครับ
in this moment.
เดินมาแล้ว ขึ้นเข้ามาขึ้นมาข้างบน
Nothing lacks.
นะครับ ก็จะเจอบึงแบบนี้นะครับทุกคน โอ้โห สูดอากาศเต็มปอดเลยนะฮะ วิวดอยนะครับ ท้องฟ้าเคลียร์นะฮะวันนี้
Chasing dreams
ก็คือบึงนี้แหละที่เขาจะให้ลอย เพราะผมสังเกตเห็นแบบท่าน้ำตรงนั้นอ่ะที่เขาทำมาแล้วอ่ะ เขาจัดเตรียมมาแล้วที่จะให้ลอยกระทงอ่ะนะครับ โอ้โห ลมดีมากเลยทุกคน นี่นะครับ ถ้ามองลงไปเส้นที่เดินขึ้นมาก็จะประมาณนี้นะครับ
with you.
เดินขึ้นมา ด้านนี้จะเป็นสนามกอล์ฟของโรงแรมอ่ะ ด้านเนี้ยนะครับ นี่คือ คู เขาเรียกว่าอะไร คูฝายน้ำล้นไหม เอ๊ะ เป็นฝายน้ำล้นละ ตัวนี้เป็น เรียกว่าคูอ่างเก็บน้ำอ่ะ ใช้คำว่าคูอ่างเก็บน้ำดีกว่า นะ แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นฝายน้ำล้น นะฮะ บรรยากาศดีนะฮะ ตอนเย็นมาเนี่ย มีคนแบบมาวิ่งออกกำลังกายเยอะเลยนะครับ เนี่ยมองลงไปโดยเฉพาะลานหญ้าเนินตรงนี้นะฮะ มีคนเข้ามาแบบ ที่ดูเจ้าหน้าที่ยังได้ปั่นจักรยานดู ปั่นจักรยานทำงานเลย ความสะอาด ดูความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะฮะ นี่นะฮะ ต้องมีเวลาเดินอ่ะทุกคนแดดอ่อนๆนะ แดดอ่อนๆแดดร่มลมตกอ่ะ เนี่ยเขาไม่ปล่อยน้ำแล้ว วันนั้นผมมาเขาปล่อยน้ำนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ผ่านมาตรงนี้ก็คือ มาบรรจบที่เดิมแล้วนะครับ มาบรรจบที่เดิม นี่นะฮะเขาก็กำลังปรับปรุงอะไรอยู่นะฮะทุกคน เรียกได้ว่า สวนสาธารณะอย่างเงี้ยทำขึ้นมาแล้วแบบใช้งานได้หลายงานเลยจริงๆนะฮะ เรียกได้ว่าครบถ้วนกระบวนความนะฮะ ไล่มาตั้งแต่แบบงานลอยกระทง นะฮะ งานบุปชาติงานประจำจังหวัด การประกวดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มีเครื่องบินให้ดูด้วยนะครับ การประกวดนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนางสาวเชียงใหม่ไม่เชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ว่าตรงเนี้ยมันที่จอดรถสะดวกสบาย นะตรงนี้เขาคงจะเอาหญ้าลงเอาอะไรลงอ่ะ เอาหญ้าลงเอาดอกไม้ ฤดูหนาวลง อะไรแบบเนี้ยนะฮะ หญ้าเนี่ยเขียวนะฮะแต่ผมว่า เขาเขาก็อย่างว่าแหละ ต้องมีการแบบไม่ให้เดิน ผ่านสนามอะไรเงี้ย ไม่งั้นหญ้าตายนะทุกคน หญ้าเขียวๆแบบนี้ อืม ตอนนี้คือผมก็อยู่บริเวณทางออกแล้วนะทุกคน อยู่บริเวณทางออกแล้ว ก็ขอบคุณนะที่ ติดตามรับชมรับฟังนะทุกคน ก็มาอัปเดตให้เห็นถึงการจัดเตรียมงานลอยกระทงของอบจจังหวัดเชียงใหม่นะฮะแล้วก็พามาดูสถานที่ลอยกระทงนะครับทุกคนเผื่อใครยังไม่เคยมาเนาะ นะหรือว่า <coughs> หรือว่าคนต่างจังหวัดอะไรเงี้ยยังไม่เคยมาเที่ยวตรงเนี้ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นงานลอยกระทงนะหรือว่า อ่าไม่ใช่ว่าจะเป็นงานลอยกระทงอย่างเดียวนะฮะ งานอื่นก็แวะมาได้นะครับเขาเปิดทุกวันนะฮะ มาวิ่งออกกำลังกายอะไรเงี้ยกัน ก็ได้นะครับ โอเคนะครับขอบคุณนะที่ติดตามและชมรับฟังนะฮะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ดูคลิปใหม่ๆด้วยกันนะครับโอเคครับสวัสดีครับ